สวัสดีครับทุกคนผมพล sScary นะครับ คลิปนี้จะพามาดูห้องซ้อม แล้วก็พามาดูโต๊ะคอมรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ผมใช้ในการแข่งที่สิงคโปร์ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็พาไปดูบรรยากาศห้องซ้อมด้วย แล้วก็พาไปคุยกับเพื่อนร่วมทีมสักหน่อยนึงจะได้ได้ยินเสียงเห็นหน้าเห็นตากันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเออก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ครับมันเป็นบ้านส่วนตัวแบบเจ้าของเขาต้องการความ private เนาะคือมันก็เลยแบบว่าอาจจะถ่ายอะไรให้ดูเยอะไม่ได้นะครับผมก็จะพาไปดูแค่ห้องซ้อมนะครับแล้วก็บรรยากาศในห้องซ้อมได้แค่นั้นนะครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนดูเยอะกว่านี้ แต่ว่าได้แค่นี้จริงๆนะครับก็เจ้าของเขาขอไว้ก็ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อสามทุ่มนะครับผมประมาณสามทุ่มคือเราซ้อมเสร็จกันประมาณสองทุ่มนะครับวันนี้ก็ตอนแรกก็ลงไปกินข้าวข้างล่างกัน แล้วก็กินเสร็จเนี่ยก็แยกย้ายอิสระนะครับจะทำอะไรก็ทำตอนนี้ทุกคนก็อยู่ที่ห้องซ้อมกันหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับว่าทำอะไรกันอยู่ไป ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่ามันถ่ายเยอะไม่ได้นะแคมป์นี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับเป็นบ้านส่วนตัวของเจ้าของนี่คือห้องซ้อมนั่นเองผมก็จะนั่งตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดูว่า
Không,
ผมใช้อะไรบ้าง
có anh có anh hôm nay anh có chín code không?
นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเนปนะครับก็คือชื่อมาคัสนะครับผมตรงนี้เป็นคองนะครับก็คือ
Hay là mỗi sườn này?
crazyguy กำลัง stream อยู่เลยนะครับ
Nốt game này anh phát hai code.
stream อยู่เลย
Oh my god.
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Deryeon นะครับผมเดลิก Say hi to my fans
Hello.
ก็กำลังเล่น rank กับไทเลอร์อยู่นี่เล่นอยู่ด้วย กัน
Okay, okay, I go.
ไทเลอร์ก็ stream อยู่เหมือนกันนะครับ
Run
จึ๊บอ่าตอนนี้กับคอมผมนะครับแน่นอนเก้าอี้ก็ตัวนี้นะครับถ้าใครที่ติดตาม stream เนี่ยจริงๆผมนั่งเก้าอี้นี่ตัวนี้นะตัวสีขาวแต่ว่าตัวนี้ครับมันจะนุ่มกว่าคือเนี่ยเวลานั่งลงไปมันจะยุบแบบนี้เลยไปทุกคน เออนั่นแหละซึ่งผมไม่ชอบใช่ไหมผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะแข็งกว่าเวลานั่งโอ้โหเป็นรอยตูด <laughs> ตัวตี มันจะแข็งกว่าเนี่ยมันจะกดไม่ค่อยลงเว้ยเออแต่ว่าเวลานั่งผมก็จะบ่นปวดตูดตลอดนะแต่ว่ามันแข็งกว่าครับก็นี่นะก็จะเป็นจอนะครับจอแน่นอนนะครับเป็นของ Zowie
Game nó chủ từ eSports mà nên là mọi thứ nó đều từ game.
สามร้อย หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ นี่ก็เมาส์กับแผ่นรองเมาส์ผมปัจจุบัน นะครับ
Nó có là game nào nó
เมาส์เนี่ย Superlight เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่เริ่มแข่งปีแรกแล้วที่อยู่ เอ็กซ์ สิบ นะครับผมจนมาอยู่ xerxia จนมาอยู่ BLEED ก็ยังใช้ตัวเดิมนะครับหมายถึงว่าใช้เมาส์รุ่นเดิมแต่ว่าตัวใหม่นะครับซื้อนี่น่าจะตัวที่เจ็ดหรือตัวที่ที่หกแล้วล่ะก็นะครับมีทุกสีนะก็เป็น G Pro X Superlight นะครับผมของ Logitech ดีมากๆแล้วก็เป็นตอนนี้ใช้เป็นแผ่นรองเมาส์ของ Artisan นะครับ Zero X Soft เอ้ย Soft นะครับไม่ใช่ X Soft แล้วก็นี่หูฟังนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยใส่ดีมากๆเสียงดีด้วยนะครับก็เป็น HyperX Cloud Alpha S นะครับผมนี่ก็จะต่อกับการ์ดจอ นี่ก็จะต่อกับการ์ดจอของเขาเลยที่เขาให้มานะเนี่ยมันจะกด เจ็ดจุดหนึ่ง ได้แต่ไม่ต้องกดนะครับ ปิดไว้นะครับผม คีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ด custom ครับ อันนี้ได้สปอนมานะครับผมก็ Keychron นะครับ ใครที่อยาก custom คีย์บอร์ดสามารถไป custom ของ Keychron ได้นะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ถ้าเรียกผิดก็ตัดออกให้ด้วยนะน้อง แล้วแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะ โทรศัพท์เป๋าตังค์แล้วก็อันนี้อันนี้นี้สำคัญนี่นี่นี่ยาหยอดตาเรียกอะไรน้ำตาเทียมนะครับสำคัญมากสำหรับเกมเมอร์นะครับ ก็อย่าลืมพกน้ำตาเทียมกันไว้ด้วยนะ ตรงนี้ก็ที่วางแก้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็น้ำเปล่า น้องแก้วนี้ผมเอาไว้ดื่มพวก green tea นะครับก็พวกชาเขียวนะ เราจะได้รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับในจอสองก็สเปคเดียวกันครับสามร้อยหกสิบเฮิร์ตซ์สองตัวนะ ไม่รู้จะมีสองตัวไปทำไมนะ จริงๆจอนี้หกสิบเฮิร์ตซ์ก็ได้นะ <laughs> แล้วก็มีกล้องนะครับ กล้องก็เอาไว้ stream แล้วก็มีไฟอยู่ข้างหลังด้วย เพราะว่าตรงผมอะไฟมันเนี่ยทุกคนดูไฟดิทุกคนเห็นไฟดวงนี้ไหม มันไม่ติดเว้ยทุกคนถ้าเกิดเปิดอะ ดวงอื่นมันจะติดใช่ปะแล้วมันทำให้โซนผมตรงเนี้ยมืดเว้ยแล้วพอมืดปุ๊บกล้องผมมันมาจากทางนี้ใช่ปะหน้าผมมืดตึ๊บหลังสว่างจ้าเลย ก็เลยต้องมีไฟดวงนี้นะครับ อ่า เรื่องอุปกรณ์จบไปแล้วนะครับ ก็จะไปตรงส่วนที่ถ้ามีได้ก็จะดีก็คือนี่ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมสำคัญสำหรับผมมากนะ คือไม่มีไม่ได้นะทุกคน ผมนี่ต้องซื้อตลอดนะ ก็คือที่รองเท้านะครับ เป็นแบบรุ่นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มันสูงแบบให้มันแบบมีอะไรรองเท้าหน่อย เพราะว่าผมเป็นคนเล่นแบบว่าโต๊ะสูงระดับหนึ่งแล้วพอนั่งเนี่ยขาลอยนะครับ จริงๆโต๊ะมันไม่สูงหรอกผมเตี้ยนะครับ <laughs> ขามันก็จะลอยใช่ไหมพอขาลอยปุ๊บเราต้องจิกเท้าเพื่อจะเล่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำให้มีที่รองขาแบบนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บก็จะเป็นพวกจริงๆพวกนี้สำคัญมากครับ ก็เกมเมอร์ทุกคนควรจะมีนะครับ เป็นอ่านี่น้ำตาเทียมนะครับผมผมก็พกแบบใช้เป็นแบบว่าที่มันแบบใช้วันต่อวันอ่ะ ก็เป็นแบบเนี้ย อืม แล้วก็ฉีกแบบเหมือนนั้นเนี้ยเนี่ย ครับใช้วันต่อวันนะครับโอ้โหนี่สองวันละ อันไหนของวันนี้วะเนี่ย <laughs> แล้วก็นี่เป็นแน่นอนครับเอ่อ REFLEX ของผมเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นในรูปแบบที่เป็นตัวทดสอบนะครับผมก็ทดสอบกับตัวเองเนี่ยแหละ จริงๆมีเต็มซองนะทุกคน ตอนนี้เหลือแบบ แปด เม็ดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวเสริมอาหาร REFLEX นะครับ เป็นของผมเองนะ ก็ไปสามารถดูได้ที่เว็บ REFLEX เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ขนมครับ ไม่มีอะไรครับช็อกโกแลตไว้กินเล่นนะเอ่อทิชชู่ครับอืมมี iPad ด้วย แล้วก็นี่ที่ไอหมอนที่นั่งที่เก้าอี้อ่ะ ผมไม่ชอบใช้นะครับ ก็เลยวางไว้ตรงนี้ คองคอง Can I ask you one question?
Uh, yeah.
If you can ask my fans to do anything for you, what you gonna ask?
Yeah. Bring me the sticky mango rice.
Sticky mango rice.
Yeah.
Okay, deal. If you can ask my fans,
Huh?
if you can ask Thai fans to do something for you, what you gonna ask?
Um, give me pad thai. Buy pad thai for me. I want to eat pad thai.
Okay. โอเค ก็อย่าลืมซื้อผัดไทยให้เดลิกด้วยนะครับ Hello, your turn. Can I ask you one question?
What question?
If you can ask my fans to do anything for you in Thailand, what you gonna ask?
Buy food.
Food, what food?
Uh, anything.
Anything?
Anything they think nice. No vegetable.
Okay, deal.
You can, thank you.
<laughs> ถามไม่ได้ ได้ยินนะ โอเค โอเค
Uh.
If you can ask my fans to do anything for you in Thailand, what you gonna ask?
Ah. Uh, bring me to go eat good food.
Okay, that's it.
That's it.
Okay, <laughs> deal.
Okay?
Okay.
Okay.
อีกแล้วอาหารนะครับทุกคน อย่าลืมทีมนี้อยากกินของไทยอร่อยอร่อยครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมนะครับ Bleed Esports กำลังจะมีบินไปแข่งที่ประเทศไทยนะครับ ในรายการ Ascension ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปก็ฝากเชียร์ออนไลน์ด้วยนะครับ คือเราจะไปที่ไทยอ่ะวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าเริ่มแข่งอ่ะวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปดถึงวันที่ สี่เนี่ยจะเป็นการแข่งรอบ group stage นะครับ แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า จะเป็นการแข่งรอบเพย์ออฟที่ศูนย์ประชุมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมก็นั่นแหละครับฝากเชียร์ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ BLEED มีเสื้อแจกนะครับมีของแจกเยอะแยะมากมายอย่าลืมติดตาม Twitter ของ BLEED แล้วก็ช่องทางเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาโพสต์บอกว่าจะแจกยังไงแล้วก็จะรับฟรียังไงนะครับผมถ้าใครมารับไม่ทันมีให้กดออเดอร์นะครับสามารถสั่งซื้อได้ก็ไปละไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย